เอาครับผมวันนี้พ่ออ่อนลงมาสวนแล้วครับ มามุงหลังคาให้บ่อปลาไหลเนาะครับเนาะ ครับใส่พลาสติกใสครับ บางๆเนาะมาบำ มามุงหลังคาครับ เพื่อป้องกันสารเคมีเนาะครับเนาะ เพราะว่าสถานที่ก็บ่ค่อยเป็นใจครับแต่ว่าก็อยากเลี้ยงเนาะครับเนาะ ครับข้างๆก็จะมีต้นทุเรียนครับเวลาเพิ่นเอาโดรนมาพ่นก็ ยานสารเคมีปลิวลงมาเนาะครับเนาะมาใส่บ่อ ก็เลยเอา พลาสติกครับ พลาสติกใสนี่เนาะครับเนาะเพื่อจะให้แสงแดดลงไปสังเคราะห์แสงใส่กับผักตบครับ กับผักตบจะได้สังเคราะห์แสง ครับย่อยอาหารเพิ่นได้เนาะครับเนาะเพราะว่าแสงแดดก็จะลงมา คันเราเอาผ้าดำใส่ครับแสงจะบ่ลงใส่ผักครับจะเห็นให้ผักตายเนาะ ครับพ่อนก็เลยเอา ถุงพลาสติกขาวครับใสๆนี่เนาะ ครับเพราะว่าเอาไปคุ้มของเวลาไปขายของตลาดนัดครับ พอเลิกขายแล้วก็บ่ได้ใส่แล้วเนาะครับเนาะแล้วมาใส่ประโยชน์ ครับ เพราะว่ามาไว้สวนครับจะมีนกมี พวก เหยี่ยวนะครับเนาะแหลวครับ ยานเพิ่นมากิน ปลาไหลเขาเนาะครับเนาะเพราะว่าบ่บางมือก็บ่ได้อยู่ครับบางมือก็ไปอยู่ ขึ้นไปอยู่บ้านเนาะครับเนาะ ก็เขาจะลงมาก็ ยานเพิ่นเอาปลาเขาไปกินเนาะครับ ก็ไปเอาผักตบมาครับพ่อนไปเอาผักตบมาจาก ครับจากหัวจะมาอีกก็หลายเติบครับผม บานนี้ก็เอาหาเก็บไข่หอยเนาะครับเนาะหอยเชอรี่ ก็ติดมาก็ผักตบก็มีครับ เอามาใส่ในบ่อไว้เนาะครับเนาะ ครับให้เพิ่นเจริญเติบโตอยู่นี่ครับ ตัวใดเพิ่น บ่ตายเพิ่นก็จะ ออกแม่แพร่ลูกอยู่ในบ่อเฮานี่เนาะครับเนาะ ครับพ่อนก็ไปดักเอาปลาซิวมาครับปลาซิวหางแดง ครับกับพ่อในไทยให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับเนาะปลาซิวพ่ออ่อนได้มาหลายครับ เพราะว่าพ่ออ่อนไปดักปลาซิวหางแดงมาเนาะครับเนาะ เอามาปล่อยครับ เพื่อเวลาปลาไหลเขาโตขึ้นมาก็จะได้เป็นอาหารของปลาไหลเขาเนาะครับเนาะเพิ่นจะออกแม่แพร่ลูกอยู่นี่แหละครับ ครับลองเบิ่งนะครับเนาะลองเฮ็ดเบิ่งครับเพื่อว่าจะประสบความสำเร็จ ครับเอามาคุมไว้เพื่อ เวลา พ่นยาเนาะครับเนาะ ครับยานสารเคมีลงไปในบ่อของเฮาครับก็เลยจำเป็นต้อง ต้องรัดกุมนะครับเพราะว่า บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะแพ้หรือจะจังไหนเนาะครับเนาะ ครับเบิ่งน้ำกันครับผม ครับปลาซิวนะครับเนาะแลน ครับไหนมาหลายครับปลาซิวหางแดงครับไป ไปดักเอาเนาะครับเนาะ ครับพอนเอาขวดโคกไปดักเอาครับ แป๊บเดียวนะครับเนาะ ครับข้างขางนี่ก็ จะรดน้ำให้ชุ่มๆครับเอาดินไว้ พอ ปิ่มๆน้ำเนาะครับเนาะ โอ้ครับ เห็นตายตัวหนึ่งแล้วครับปลาซิวเนาะเพิ่นกระโดดขึ้นไปเทิงพุ่นครับไปข้างอยู่เทิงโคกเนาะ ครับบ่ทันได้เปิดน้ำมาใส่เพิ่นอีกครับ นี่ครับผมแลนสวดสวดอยู่นี่ครับนี่ ครับมีแต่ปลาซิวครับหลายครับไปดักมาแบบหลายเลย ก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับเพื่อจะ เพื่อเพิ่นจะโตเนาะครับเนาะ พอจะให้เพิ่นอาศัยอยู่ในดินนี่ครับเฮ็ดคือเป็นคือ คือบ่อคือขอบสระนี่เนาะครับเนาะ ทั้งคู่ข้างๆจะรดน้ำให้มันชุ่มๆไว้ตลอดครับ ครับทางกลางก็จะมีน้ำเนาะครับเนาะ ครับเพราะว่าบ่อนี่ ห้าเมตรครึ่งครับความยาวเนาะ ครับจะว่าตอนเย็นพ่อนก็มานอนอยู่สวนนี่แหละครับ จะมาเปิดน้ำใส่ตอนเย็นๆไว้เนาะครับเนาะให้นาดินเพิ่นชุ่มครับ เบิ่งน้ำกันครับเพื่อนๆครับเฮ็ดจังไหนกะ ครับอาจจะเฮ็ดบ่คือหมู่คือพวกเขาเนาะครับเนาะเพราะว่า สถานที่พ่อนบ่ค่อยอำนวยครับผม ครับจะมีแต่สวนทุเรียนเนาะครับเนาะ แต่ว่ากระใจฮักครับก็อยากจะลองเบิ่งครับผม ครับแต่ว่าก็พ่นสารเคมีก็บ่ได้พ่นตลอดครับโดนๆจังพ่นเทื่อนึงเนาะ ครับเบิ่งตามอาการของใบใหม่เนาะครับเนาะ ครับคันใบทุเรียนสดใสก็เฮากับบ่พ่นก็ได้เนาะครับเนาะ ครับคันมีแมลงเข้ามาจังค่อยได้พ่นครับ ก็เลย ต้องป้องกันไปก่อนครับ พอดีครับได้ผ้ายางคุ้ม ตลาดนัดมานะครับเนาะ คุ้มขายของเวลาฝนตกครับ ครับหลายปีแล้วครับยังบ่ทันขาดนะครับเนาะบ่มีรอยขาดครับก็ ถือว่าเพิ่นเหนียวอยู่ครับผมผ้ายางใสๆเนาะ เพราะว่าคันเราเอาผ้ายางดำมาใส่มันจะ แสงเพิ่นจะบ่ทะลุครับแสงแดดจะบ่ทะลุเนาะครับเนาะ ครับเพราะว่าข้างในครับปลูกผักตบชวาไว้ครับ เพิ่นจะสังเคราะห์แสงบ่ได้เนาะครับเนาะ กระยานเพิ่นตายครับก็เลยเอาตัวผ้ายางใสครับ เพราะว่าพืชเพิ่นต้องสังเคราะห์แสงเนาะครับเนาะเพิ่นจังค่อยจะเจริญเติบโตได้ครับผม ก็ ลองเฮ็ดเบิ่งครับแนวใดมันจะบ่เฮ็ดให้ปลาไหลเฮา เสียหายเนาะครับเนาะ เพราะว่าตัวนี้ก็ จะลองเลี้ยงเบิ่งครับจะเลี้ยงไปเรื่อยๆเนาะครับว่าเพิ่นจะเจริญเติบโตเป็นจังไดครับ ครับจะเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะครับเนาะเฮ็ด ทั้งขอบนี่ก็จะเป็นดินครับผม นี่นะครับเนาะขอบนี่จะเป็นดินอยู่แต่ว่าจะ ปิ่มๆน้ำแน่น้อยนึงครับน้ำเวลาเปิดมากก็จะพอดีครับ ขึ้นมาอยู่ดินนี่เนาะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ซึมออกครับเพราะว่าผ้าใบก็ ครับผ้าใบนี่ก็หลายปีแล้วเนาะครับเนาะก็มีรอยซึมแน่ก็บ่เป็นหยังครับ ครับ เติมน้ำมื้อละครั้งสองครั้งเนาะครับเนาะเติมบ่หลายแล้วครับผม พอเพิ่นก็ซึมบ่หลายครับแต่ว่าเพิ่นก็ซึมเนาะ ก็เลยลองเบิ่งครับ เพื่อเพิ่นเข้าไปอยู่ในดินในหยังเนาะครับเนาะแบบธรรมชาติครับผม อาจจะสร้างท่อปูนมาอีกครับจะเอาท่อปูนมา จะเอาท่อปูนมาใส่นี่เนาะครับเนาะเพราะว่าผ้าใบคือจะบ่ใส่แล้วครับ เพราะว่าท่อผ้าใบเฮามันจะป้องกัน สารเคมียากเนี่ยครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่อยาวเนาะ ครับพ่อจะสั่ง ปอกท่อมาครับท่อกลมเนาะเอามาเลี้ยงนี่ครับผม จะ หาหกท่อนะครับเนาะมาเลี้ยงเทินกันครับ จะเฮ็ดไปเรื่อยๆก่อนนะครับเนาะเวลาเนี่ยเขาก็ เอาผ้ายางใสนี่นะครับเนาะมาปิดปากท่อไว้ครับ เวลาพ่น พ่นสารเคมีให้ทุเรียนนะครับเนาะเขาก็จะ เอาผ้ายางใสมาคลุมครับมัดปาก ท่อไว้ก็ ก็จะบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะจะปลอดภัยครับ เพราะว่าคันเฮ็ดผ้าใบแบบนี้ก็ ก็ยานมันจะยานมันซึมอีกนะครับเนาะคันบ่ซื้อผ้ายางดำมาใส่ข้างใน ครับก็เลยจะเอาทอมาก่อนครับมาเฮ็ดเป็นบ่อเพาะพันธุ์เนาะครับตัวนั้น ครับจะเฮ็ดบ่อเพาะพันธุ์มานี่แหละครับผม ครับเลี้ยงยาวครับ แต่ว่าคันทอ คันซื้อทอมาเฮ็ดนี่ก็จะ ครับบ่มีปัญหาครับเพราะว่าเราจะปิดปากทอได้เนาะครับเนาะ ครับก็ยาวลงไปถึงครับกับ ต้นทุเรียนพุ่นแล้วเนาะ ครับถ้าพี่ก็จะยาวขึ้นไปพุ่นครับ ครับแต่ว่าก็ยังทุนทรัพย์บ่ทันหลายครับก็จะสร้างมา ครับมาเฮ็ดไว้ทีละสามทอนะครับเนาะ พอเขาสร้างมาหกทอก็จะมาเทิร์นกันเป็นสองทอครับ แล้วก็จะเอา ปลาไหลพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาลงนะครับเนาะ เวลาเขาพ่นสารเคมีทุเรียนครับพ่นยาทุเรียนเนาะเขาก็จะได้เอาผ้ายางใสนะครับ มามัดปากไว้เนาะ ปากท่อครับ มันก็จะบ่เป็นหยังครับเพราะว่าเขาป้องกันง่ายครับตัวนั้น ครับว่าสิไปสั่งมานี่ก็เลยบ่ทันได้ไปนะครับเนาะว่าจะไปเอาทอมา ก่อนก็เลยไปหาปลาก่อนครับไปหา ไปหาปลาซิวมาลงก่อนนะครับเนาะ เอาครับ เดี๋ยวขอจบคลิปกันนะครับเนาะเดี๋ยวจะคอย ติดตามต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงครับเพราะว่าเอาผ้ายางมามุงราคาเรียบร้อยครับฝน ฝนตกกับบ่มีการนอกน้ำนะครับเนาะแบบนี้ เพราะน้ำจะบ่ได้ลงไปในบ่อครับ ครับพ่อเฮ็ดหัวสปริงเกอร์ไว้ครับนี่ ทำหัวสปริงเกอร์ไว้สองหัวนะครับเนาะไว้ถ้าเปิดน้ำใส่ครับ พอเวลานะครับกับเปิดน้ำมันก็จะสปริงเกอร์เขาจะ ครับไปเพิ่มออกซิเจนในน้ำเนาะครับเนาะ ให้น้ำเขามีชีวิตอยู่ตลอดครับ ฮะขอจบคลิปกันครับผมครับ ขอสวัสดีครับ